แปดเดือนเด้ค่อยแปดเดือน
อาหมูสวัสดีครับเพิ่นเพิ่นหมานไปแล้วนะครับ
ครับผม
ตัวผู้เขาเปิดหัวไปจบแล้วนะ
เดี๋ยวได้เบียร์หรอ ได้เบียร์
ตัวนี้เผือก
ไข่มุกขาวแปดเดือน
ลูกหยังก็อาหมู
ไข่มุก
ลูกไข่มุกขาว ไข่มุกขาวกันน่าจะของน้าไหมนะ
แมนแมนแมนของผมยังไหม
อายุประมาณจักปีจักเดือนอาหมู
แปดเดือนแปดเดือน
ฮะ
แปดเดือนกว่า
แปดเดือน ราคาห้องเนี่ยครับอาหมู
หกห้า
หกสิบห้าหกหมื่นห้าพันบาท
เมื่อกี้นี่แสนห้าพ่อก็ได้
อืม
แต่ว่าเขาขายไปตามยุคตามสมัยมันเหรอวะ
ครับผม
เป็นไงป่องขาไหม แม่สูงร้อยสี่เก้าเลย
ทั้งงัวทั้งควายนะครับทุกมือนี่ นี่หนาวแน่จังหน่อยเป็นหุบขนหยอง
น้ำน้ำมันเนี่ย คุณน่ะ กล้วยมันนอนน้ำบ่ดีก็ดอก
อืม
เดี๋ยวมาคัดเชื้อซาออกมันก็ขาวจุดปูนออก
ครับผม
มันออกแดงๆใช่ไหมออกแดงๆเนี่ย
สำหรับ พี่น้องนะครับ สนใจตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดทุกเช้าวันเสาร์นะครับ ถนนเลี่ยงเมืองระหว่างแยกยโสธรกับแยกอาจสามารถ <laughs> เพิ่นเพิ่นหมานแล้วนะ
ก็ห้องแม่หลายๆก็เจ้าตัวมัน
เพิ่นหมานแล้วนะครับนะ <laughs>
โอ้
ครับผม
ลงยูทูบอยู่มันบ่ทันแล้วเลย
เอาอาหมูผมขอเบอร์โทรแม่เผือกแยกต่างหากก่อน
อันศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่แปด
แปดสี่แปด
ศูนย์หนึ่งสามแปด
ครับผมขอบคุณอาหมูหลายๆนะครับมื้อนี้อาหมู
ครับผม งามเถอะได้กล้วยนี่นาซื้อไว้ได้นานี่ ย่ามันถือพากันซื้อไว้นี่แม่ย่ามันแพงอย่าไปหาแย่งกันซื้อไปเบิ่งไปอย่างพุ่น เบิ่งเนี่ย
สวยๆเลยครับผม